เรนรักกลางแสงดาวเขียนโดยธัญญปันภาคเสียงโดยกีรติก่อนจะไปฟังนิยายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องนิยายเสียงใบายธัญญปันกดสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับฟังนิยายเสียงก่อนใครและฝากอุดหนุนนิยายเสียงเรื่องนี้ในเว็บเม็ปมาเก็ตด้วยนะคะบทที่3คนใจร้าย มกมาแล้วร่างปุกลุกในชุดอยู่บ้านใบหน้ากลมแป้นเต็มไปด้วยแป้งฝุน่นเมื่อคนเป็นแม่ย่อตัวลงคุกเข่าพอดีกับเจ้ากอนแป้งวิ่งโผลเข้ามากอดพอดีพอดีหอมจังเลยลูกดาวนินหอมแก้มซ้ายขวาไม่หยุดความเหนื่อยล้าสะสมตลอดทั้งวันมาลายหายไปจนสิน้นวันนี้หนูไปเรียนมาสนุกมากเลยค่ะหนูมีเพื่อนแล้วเพื่อนหนูชื่อน,นิดนิตต้าแล้วก็แคนดี้เจ้าหมูหวานจอกับแม่เองไปนะ ยายกลับละขอบคุณป้าสีมากนะคะที่ช่วยดูแลหมูหวานดาวนินว่าก่อนจะยื่นค่าจ้างให้พร้อมกล่องอาหารหนึ่งกล่องเจ้านายใจดีให้กับข้ามาจ้ะป้าสีแบ่งไปนะโอ้โหเป็ดยากเลยเหรอว่าดาวป้าสีตาโตหลังเปิดดูว่ากับข้าคืออะไรนี่ไม่มีร่องรอยว่าเขากินไปแล้วเลยนะเหมือนซื้อมาใหม่เลยจ้ะถ้ามีอะไรตอบแทนน้ำใจของป้าได้ดาวก็อยากทำขอบใจขอบใจข้าอยู่ว่างๆก็ช่วยดูแลเจ้าหมูหวานให้ได้อยู่ ติดทุระตอนเช้าก่อจ้างได้นะขับไปส่งเองช่วงนี้ป้าสีอย่าเอาเงินไปเล่นไพ่บ่อยนักนะเดี๋ยวลูกป้าก็มาด่าเอาเออนะเองนีรู้ดีจริงดาวนินสายหน้าป้าสีได้รับเงินจากลูกสาวทุกเดือนแต่ก็น้อยเต็มทีจึงหารับจ้างไปเรื่อยเพื่อน,นาเงินไปต่อยอดวงไพ่ได้บ้างเสียบ้างแกบอกว่าเป็นความสุขมาเถอะมีอะไรจะเล่าอีกเรามากินเป็ดย่างกันดีกว่ามีเกี๊ยวน้ําที่หนูชอบด้วยนะอันยองให้แม่มาเหรอคะ,อะจ้ะ ดาวนินไม่รู้จะตอบอย่างไรดีจะว่าเขาให้ก็ถูกเพราะอาหารบนโต๊ะนั่นไม่ได้ถูกแต่ต้องโดนกินเพียงสเต็กชิ้นเดียวก็ผลับไปทำงานจากนั้นเรนุกาก็นำอาหารใส่กล่องแล้วมาส่งให้เธอซึ่งมันมีจำนวนมากถึงสี่กล่องด้วยกันมีแต่ของดีๆน่ากินทั้งนั้นว้าหนูชอบกินคะ่ะหนูน้อยกระโดดโลดเต้นราวกับได้รับของขวัญแสนวิเศษดาวนินมองแล้วเศร้าใจ หมูหวานไม่เคยได้รับของขวัญราคาแพงและไม่เคยร้องขอตุ๊กตามีแต่เธอที่พยายามซื้อให้ลูกแต่ก็ปีละตัวสองตัวน้อยเต็มทีเพราะต้องพยายามเก็บเงินไว้ให้มากที่สุดคราวก่อนเสียค่ารักษาพยาบาลไปหมื่นกว่าบาททำเอาหมดตัวต้องเริ่มเก็บเงินใหม่อีกครั้งตักกินเองได้เนอะไม่ออนแม่ได้ค่ะพาที่ยองเย็นเพื่อนๆก็ตักกินเองทุกคนเลยหนูมีความสุขมากเด็กหญิงยิ้มแฉ่งอวดฟันกระต่ายคู่หน้าก่อนตักเกียวน้ำเข้าปาก แล้วหนูสนิทกับใครมากที่สุดกับแคนดี้ค่ะงั้นพรุ่งนี้ถ้าเจอแคนดี้บอกแม่จ๋าด้วยนะแม่จ๋าอยากทักทายเพื่อนหนูแม่จา๋าแต่หนูไม่ค่อยอยากไปโรงเรียนเท่าไหร่คิดถึงแต่แม่จา๋าตอนบ่ายยายฉีก็มาแล้วกว่าจะเจอแม่จา๋านานมากเลยดาวนินหัวเราะร่วนจนน้ำตาเล็ดเมื่อกี้ยังบอกว่าสนุกกับเพื่อนอยู่เลยมาตอนนี้บอกว่าคิดถึงแม่ซะแล้วเด็กหนอเด็ก แต่ยังไงตอนเย็นหนูก็จะได้อยู่กับแม่ทุกวันเลยนะแค่อดทนจ้าแม่จ๋ะแม่ก็จะอดทนเหมือนกันอดทนทำงานกับท่านรองใจร้ายหรอท่านรองให้งานแม่ทำไม่ใจร้ายมากหรอกหมูหวานไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะไปเรียนให้สนุก ดาวนินนั่งมองลูกหมั่มเกี้ยวตุ้ยตุยส่วนเธอได้ขี้เป็ดย่างกินในรอบหลายปีก็รู้สึกว่ารสชาติอร่อยเหลือเกินแม้ชีวิตของเธอจะย่ำแย่อย่างที่ดนพูดจริงแต่เชื่อว่าเขาจะไม่มีวันได้สัมผัสความสุขใจอย่างตอนนี้ที่เธอได้กอดลูกแน่นอนดาวนินยังคงอดทนทำงานกับดนมาครบเดือนแม้ว่าเขาจะหาวิธีกลั่นแกล้งเธอสารพัดก็อดทนจนผ่านมาได้พักหลังเขางานยุ่งเรียกร้องอยากกินนั่นกินนี่และใช้ให้เธอไปซื้อมาให้ท่านรองอยากรับประทานอะไรคะสุภาพดีดิ เขายักคิว้วฉันเป็นลูกจ้างค่ะเธอย้ำสถานะตัวเองใช่เธอไม่ใช่แฟนของฉันที่จะเรียกร้องอะไรมีหน้าที่รับคำสั่งเท่านั้นค่ะอยากรับประทานอะไรคะสั่งมาได้เลยอะไรก็ได้ไปหามาให้ถูกใจฉันไม่ใช่แฟนนะคะจะได้รู้ว่าอะไรถูกใจดาวนินแหวกขึ้นมาสมองเธอตื้อทึบแค่ไหนก็เดาได้ว่าเขากำลังต้องการอะไรบวกกับใบหน้ากวนประสาทนั่นด้วยรู้ตัวก็ดีละเพราะหน้าที่ลูกจ้างอย่างเธอแค่ทำตามคำสั่งเจ้านายบอกให้ไปหาก็ไปซะ หลังดาวนินไปตามหาของอร่อยที่เขาเคยชอบในอดีตน่าแปลกที่เจ้าหมูหวานชอบเกี๊ยวน้ำเหมือนกับพ่อเธอต้องไปตามล่าเจ้าดังมาให้เขาเมื่อเปิดประตูเข้ามาถึงอาการเหนื่อยหอบยังอยู่จนซวงอกสั่นสะท้านเกี๊ยวน้ำค่ะท่านรองดาวนินแกะถุงใส่ชามกระเบื้องเนื้อดีพร้อมเสิร์ฟทว่าเมื่อยกมาวางบนโต๊ะทำงานเขากลับเลื่อนกลับมาฉันไม่ชอบไปหามาใหม่ดาวนินเวียนหัวหาอาหารที่เขาเคยชอบหลายอย่างรอบที่สามจึงซื้อมาห้าหกอย่างแล้วเสิร์ฟทีละอย่าง เมื่อเขาบอกว่าไม่ชอบก็แกล้งหายไปพักหนึ่งแล้วกลับมาใหม่จนเรนุก,กาจับได้เกิดอะไรขึ้นคะทําไมท่านรองเรื่องมากแบบนี้ล่ะเรนุก,กาย่นคิ้วเรียวเข้าหากันปกติเธอหาอะไรให้กินก็กินเป็นเรื่องเดียวที่เลขาอย่างเธอสบายใจเพราะเสิร์ฟอะไรก็ได้ทั้งนั้นไม่ทราบเลยค่ะนี่อย่างสุดท้ายแล้วถ้าไม่เอาอีกฉันคงต้องเรียกวินออกไปอีกรอบท่านรองเกลียดอะไรดาวหรือเปล่าไม่หรอกมั้งคะคงแค่อารมณ์แปรปรวนไม่อยากกินเฉย ดาวนินหัวเราะแห่ๆก่อนจะยกน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกเข้าไปเสิร์ฟนี่อะไรน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกคะ่ะมันเย็นแล้วหมายความว่ายังไงก็ไปซื้อไกลค,คะ่ะอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ว่าเธอแอบบซื้อของมาแอบ,บเอาไว้โดนเอ่ยจนร่างเล็กสะดุ้งเฮือกก่อนเขาจะเน็บแนมทำไมเรื่องการใช้ชีวิตไม่ฉลาดแบบนี้บ้างคะ่ะฉันใช้ชีวิตงงๆมานานขอฉลาดวันหนึ่งท่านรองคงจะให้อภัยนะคะดาวนินยอมตามน้ำแม้จะถูกเขาด่าว่าโง่ก็ตามที ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างเธอกับเขาใครกันแน่ที่โง่โดนไม่นึกสงสัยบ้างเลยเหรือว่าหมูหวานอาจาจะเป็นลูกของเขาไม่ใช่ใครอื่นสมองของเขาคงมีปัญหาจริงๆนั่นแหละแต่ถึงเขาจะรู้ก็คงไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรกับผู้หญิงที่เขาคิดว่าเป็นเพียงเซ็กซ์บัดดี้ไม่ใช่แฟนอย่างที่เธอคิดไปคนเดียวตอนนั้นหน้าอุดสูเสจริงก็ได้บังเอิญว่าปลาท่องโกถูกใจฉันพอดีไม่งั้นเธอต้องออกไปซื้อมาใหมนะ่น่ะดนสงสายตาค่าโทษก่อนจะลงมือดื่มน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกอย่อยางอร่อ,รอย ส่วนดาวนินปลีกตัวมาเช็ดถูบริเวณโต๊ะรับแขกเมื่อมีเสียงเรียกเข้าดนก็หูผึ่งเงยหน้าขึ้นมาดาวนินหันไปมองเขาอย่างหวาดระแวงเมื่อเห็นว่าดนก้มหน้ากินต่อก็วางใจรับสายสวัสดีค่ะครูครูนี่เจ้าหมูนั่นไปโรงเรียนแล้วเหรอตัวยุ่งคงป่วนไปทั้งห้องแน่ดนคิดแล้วเผอยิ้มออกมาอะไรนะคะหมูหวานเป็นไข้อีกแล้วเหรอป่วยซะแล้วตัวอ้วนจำม่าน่าจะแข็งแรงสักหน่อย ดูเหมือนว่าดาวนินจะเลี้ยงลูกดีกว่าตัวเองจากที่อุ้มคราวก่อนทําให้รู้ว่าหญิงสาวผอมกว่าเดิมมากใบหน้าก็หม่นหมองอมทุกตลอดเวลามีเพียงแววตาเวลามองเจ้าหมูเท่านั้นที่ทําให้ดาวนินดูสดใสป้าสีคะหมูหวานป่วยช่วยไปรับมาหาหมอได้ไหมคะคุณครูโทรตามนะคะดนกัดปลาท่องโกเคี้ยวหยับหยับทำท่าไม่สนใจแต่ปลายตามองเป็นระยะระยะอย่างงอนสิคะรอบนี้ไปรับมาคลินิกหรือโรงพยาบาลเอกชนก็ได้คะ่ะไม่ได้เป็นอะไรมาก ดาวนินเอ่ยเสียงร้อนใจเดี๋ยวนี้เด็กมีไข้เล็กน้อยครูก็โทรตามให้มารับกลับบ้านแล้วดาวให้ค่าแรงสองเท่าเลยค่ะมาไปให้หน่อยได้ไหมคะสุดท้ายดาวนินก็วางสายเดินคอตกมาหาเจ้านายหนุ่มท่านรองคะฉันขอลางานไปรับลูกได้ไหมลูกของฉันป่วยที่โรงเรียนคะ่ะหญิงสาวพยายามใช้น้ำเสียงอ้อนวอนให้มากที่สุดกังวลใจลึกๆว่าคนใจร้ายอย่างเขาจะไม่อนุญาตแต่ง,งานของเธอยังไม่เสร็จดนเอ่ยเสียงห้วนพลางปลายตามองท่านรอง ไดอโปรดเห็นใจหน่อยได้ไหมคะป้าที่รับจ้างดูแลไม่ยอมไปรับให้นะคะฉันไม่มีทางเลือกเงินเธอไปจัดดอกไม้ในห้องรับรองก่อนถ้าเสร็จก็ไปได้ดาวนินมองเขาอย่างทท้อดวงตาคลอเคล้าหยาดน้ำใสเป็นห่วงหมูหวานจับใจหากไปช้าแล้วป่วยหนักจะทำยังไงเล่าทำไมคุณไม่เห็นใจกันบ้างเลยจะแค้นอะไรนักหนาฉันไม่ทำอะไรให้เธอยังไม่รู้ตัวอีกเหรอคงทำแบบนั้นจนชินชาสินะถึงไม่รู้สึกรู้สาว่าทำอะไรกับใครไว้บ้างจำเอาไว้นะคะ ถ้่่าวันนึงคุณมีลูกคุณจะได้รู้ว่าความเป็นห่วงลูกมันเจ็บปวดแค่ไหนและฉันกําลังเจ็บมากอย่างที่คุณต้องการแล้วเผอิญว่าฉันไม่มีลูกก็เลยยังไม่เข้าใจตอนนี้มีแต่งานฉันเลยเข้าใจว่างานสําคัญที่สุดดนเอ่ยังไม่แยแสหวังให้ใจของคนตรงหน้าเจ็บปวดและได้ผลเมื่อเธอน้ําตาไหลคนอย่างคุณไม่สมควรเป็นพ่อใครได้อยู่แล้วเธอรู้นิสัยของเขาดีที่สุดดนเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองจึงก้มหน้ารับชะตากรรมทั้งที่ในใจเจ็บปวดแสนสาหัส แม่บ้านสาวก้มหน้าก้มตาจัดดอกไม้ในห้องประชุมจนครบทั้งสี่มุมพร้อมแจกกันตรงกลางห้องเป็นงานที่เบาสบายมากที่สุดนับตั้งแต่เริ่มทำงานมาทว่ากลับหนักหน่วงในความรู้สึกกดทับจนแทบหายใจไม่ออกเนิ่นนานถึงหนึ่งชั่วโมงกว่าจะเสร็จสิ้นดาวนินบอกลาเรนุก,กาที่ทำท่าจะมาช่วยแต่กลัวว่าดนจะหาเรื่อง่นแกล้งเพิ่มจึงปฏิเสธความหวังดีนั้นไป ร่างเล็กเรียกวินมอเตอร์ไซค์ไปยังโรงเรียนอนุบาลเพียงเพื่อจะพบว่าป้าสีมารอรับน้องหมูหวานไปแล้วเมื่อรีบร้อนกลับไปหาป้าสีก็โผล่นหน้าออกมาจากห้องหมูหวานล้วคะมีคนมารับไปแล้วผัวเก่าเองหรือเปล่ารวยปานนั้นทำไมถึงยอมเลิกง่ายๆต้องจับให้มั่นสิวะป้าให้คำแนะนำอย่างผู้มีประสบการณ์มาก่อนชีวิตคู่เงินสำคัญที่สุดดาวนินย่นเรียวคิ้วสวยเข้าหากันพร้อมใจหายวูบพี่ดีเหรอเขาทำแบบนั้นทำไมกันข้าไม่รู้ชื่อหรอก ผัวเองมารับป้าไปรับหมูหวานที่โรงเรียนบอกขออาศัยบัตรรับนักเรียนพาลูกไปหาหมอหน่อยถึงว่าทำไมครูไม่โทรมาเร่งเลยดาวนินพึมพำก่อนถามต่อเลาป้ารู้ไหมคะว่าเขาพาหมูหวานไปที่ไหนก็โรงหมอน่ะสิดวยขนาดนั้นคงจะเอกชนและแล้วทำไมถึงคิดว่าผู้ชายคนนั้นเป็นสามีดาวล่ะก็ขเขาบอกเองว่าหมูหวานเป็นลูกของเขาอะไรนะคะบทที่สี่ลูกของใคร จก,กอนแป้งตัวกลมในชุดนักเรียนสุดน่ารักนั่งยิ้มแต้เป็นตุ๊กตาหน้ารถที่ไม่มีใครเคยได้ตำแหน่งนี้มาก่อนเข็มขัดนิรภัยรัดพุงน้อยๆอย่างน่าอึดอัดแต่สายตาพิฆาตแต่เด็กที่ใช้มองเขาชวนสยองยิ่งนะักสายตาแบบนี้ได้ใครมาวะเนี่ยดาวนินเหรอไม่น่าเธออ่อนหวานจะตายไปมไ่ไหนจะพาหนูไปหาแม่จ๊ะอย่ามาทำเสียงแบบนี้ใส่ฉันนะเจ้าหมูอุตส่าห์พาไปหาหมอสำนักบุญคุณกันบ้างโดนส่งเสียงฮึดฮัดใส่จนเด็กน้อยหน้าเบ้ กอดอกแล้วสะบัดหน้าไปอีกทางเฮ้ยหนูน้อยอย่างงอนสิไข้าหายแล้วก็งอนเลยเหรอดนเอื้อมือไปบีบแขนมิชลินเล่นเบาๆตัวนุ่มน,มนิมหน้าเอินดูไม่น้อยทีแรกนึกอยากแกล้งดาวนินพาลูกออกมาหาหมอแต่พอพาออกมาจริงๆกลับนึกอยากพาไปเล่นด้วยต่อซะอย่างนั้นคลินิกประจําของเขาดูแลเจ้าหมูเป็นอย่างดีทั้งให้ยาลดไข้เช็ดตัวและให้นอนพักผ่อนราวครึ่งชั่วโมงเด็กหมูหวานก็หายดีเป็นปลิดทิ้งถึงมีแรงออกฤทธิ์ออกเดชทํางอนใส่เขา เมื่อก่อนแม่ชอบงินอย่างไรลูกก็ชอบงินอย่างนั้นทำไมท่านหล้องแกล้งเรารู้ด้วยเหรอว่าฉันแกล้งรู้ฉันไม่ได้แกล้งสักหน่อยแม่เธอทํางานอยู่ฉันเลยมารับเธอไปหาหมอยังไม่มีความดีอีกเหรอดนมองอย่างทึงท่งๆยายเด็กไม่สํำนึกบุญคุณก็ท่านอยากใช้งานแม่อากจนแม่ไม่มีเวลามาแล้วหนูเลยใครสอนเนี่ยรู้ความจริงๆ โดนเอ่ยพลางยิ้มมองเจ้าเด็กแกแดดยังอดทึ่งไม่ได้ดาวนินสอนลูกได้ดีเกินคาดแม้เธอจะเรียนไม่ถึงระดับปริญญาตรีและทำงานเป็นแม่บ้านทว่าคุณภาพชีวิตของหมู่หวานดีมากร่างกายสะอาดสะอ้านเสื้อผ้าริดเรียบหอมฟุง้งผมเผ้าก็ถักเปียให้อย่างดีมีปอยหยักศกสีน้ำตาลอ่อนรุ่ยร่ายเล็กน้อยว่าแต่เยเด็กนี่มีผมสีเดียวกับเขาได้ยังไงคิดแล้วก็รีบปัดความสงสัยนั้นทิ้งไปในฉับพลันว่าแต่หายไข้แล้วหรอจับหน่อย ดนเอ่ยถามพลางยื่นหลังมือไปแตะหน้าผากแล้วก็พบว่าตัวเย็นลงแล้วเขาพูลมหายใจออกมาอย่างโล่งอ,อกเอาลูกเขามาแบบนี้ก็หวั่นใจไม่น้อยเกิดหมูหวานเป็นไข้หนักเขาคงไม่มีปัญญาดูแลยอย่างดาวนินจะว่าไปเธอก็ใช้ชีวิตหนักหน่วงผ่านมาได้ยังไงนะทั้งทํางานทั้งดูแลลูกเพียงลําพังหนูหายแ้วขอหาแม่จ๋านะคะท่านน้องงั้นเรียกว่าลุงดีนก่อนลุงดีนลุงดีนจ๋าเอาแบบแม่จ๋าะนะ่ะ เก่งมากเจ้าหมูดนเอื้อมมือไปวางท่าบนเรือนผมสวยแล้วออกแรงขยี้เล่นเบาๆแต่กลับทำให้มันยุ่งเหยิงจนเด็กน้อยมีน้ำตายายหนูไม่ชอบผมยุ่งโอ้โลุงขอโทษนะหมูหวานมันไม่ได้ยุ่งมากหรอกเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วดนทำหน้าเครียดยิ่งกว่าการประชุมงบประมาณสิบล้านซสอีกละละละลังทำอะไรไม่ถูกจึงต้องแตะล่อมต่อเงินเราไปนั่งร้านขนมนั้นไหมเดี๋ยวลุงจะมัดผมให้ใหม่หมูหวานพยักหน้ารับคำทั้งน้ำตา ดนรู้สึกแปลกๆคล้ายว่ากำลังเป็นพ่อคนไม่คาดคิดว่าเขาจะมีความรู้สึกเช่นนั้นกับหมูหวานวันนี้เขากลายเป็นคุณพ่อที่เพิ่งรับลูกสาวจากโรงเรียนอนุบาลแล้วพามานั่งกินขนมและยิ่งรู้สึกมากขึ้นเมื่อได้รับคำทักทายสวัสดีค่ะคุณพ่อเชน,นั่งได้เลยนะคะดนเกาศีารษะแกรกพ่อก็พ่อวันนี้จะยอมเป็นพ่อเจ้าหมูหวานหนึ่งวันหมูหวานชอบกินอะไรสั่งเลยนะยังเีน,น้ยหรอคะ หนูน้อยถามดวงตาแป๋วแหววมองเขากับรูปภาพในเมนูสลับกันไปมาถ้าทางอยากกินมากจนโดนแปลกใจเลี้ยงสิมีเงินจ่ายหรือไงเราแม่มีค่ะแม่จ๋าก็ไม่มีหนูอยากกินอันนี้มานานแล้วแต่ไม่กล้าบอกเพราะว่าแม่จ๋าไม่มีตังชายหนุ่มกระพริบตาปริบป,ปรปิภายในใจว่างหวงเผลอเจ็บปวดไปกับหนูน้อยตาแป๋วเขาเอื้อมมือไปโยกหัวทุยงูลุงเลี้ยงขนงมหวานแทนคำขอโทษที่ทำให้ผมยุ่งดีไหมนี่ค่ะหนูอยาก โดนมองภาพหนูน้อยนั่งเปิดเมนูเลือกอย่างสุขใจลืมความเจ็บป่วยไปจนสิ้นนึกโกรธคนเป็นแม่ที่ใช้ชีวิตไม่ดีจนส่งผลกระทบมาถึงเด็กบริสุทธิ์แต่อย่างน้อยดาวนินก็ไม่เคยคิดเอาชีวิตน้อยนี่ออกเธอยังเป็นคนอ่อนโยนหมูหวานรู้ไหมว่าพ่อหนูเป็นใครหนูไม่มีพ่อมีสิคนที่ทําให้เกิดมาไงใชยหนุ่มเอ่ยถามพลางพินิจรายละเอียดบนใบหน้ากลมแ้นมีแววสวยเหมือนดาวนินตาจมูก เหมือนดาวนินทุกอย่างจนคาดเดาไม่ได้เลยว่าพ่อของเด็กเป็นใครเขารู้จักไหมหรือว่าลูกของเขาเพียงคิดกายหนาก็ชาว่าตาเบิกโพลงและเมื่อเห็นว่าหลังใบหูของหนูน้อยมีฝอยอยู่หนึ่งเม็ดคล้ายกับเขาไม่ผิดเพีย้ยนไม่ไม่ไม่ใช่นะนะ่ะยุงดินเป็นอะไรคะทำไมไม่กินนะ่ะลุงอิ่มนะหมูหวานกินเธอชอบมากเหรออาซาัอีเนี่ยว่าหลังลุงพามาอีกนะจะมาไหมแล้วแต่แม่จ๋า ถ้าแม่ไม่ให้มาก็ไม่มาค่ะรู้เรื่องดนทึ่งกับเด็กรู้ความตักไอศครีมชิมคำหนึ่งแล้วเพลิดเพลินอยู่กับการนั่งมองเด็กน้อยกินอาซาอิอย่างสุขใจว่าแต่ไม่รู้จริงๆหรือว่าพ่อเป็นใครพ่อตายไปแล้วตายทำไมรู้สึกสะดุ้งแปลกๆวะแม่บอกว่าพ่อตายไปแล้วตายแปลว่าไม่อยู่บนโลกนี้แล้วจะไม่เจอกันอีกหนูเลยไม่เคยคิดจะเจอพ่อเลยค่ะ ดนถอนหายใจยาวนั่งคำนวณอายุของเจ้าหมูหวานในใจแล้วก็พบว่าเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันมากมากจนน่าหวั่นใจรถยนต์ bmw สีดามมันปราบคันหรูแล่นมาจอดบริเวณหน้าอพาร์ตเมนต์พร้อมกับสายเรียกเข้าเป็นเบอร์แปลกเมื่อดนรับสายก็พบว่าเป็นดาวนินว่าไงลูกฉะละัล่ะได้เบอร์ฉันมาจากไหนคุณลุงให้ฉันมาคะ่ะทำไมคุณลูกถึงทำแบบนั้น โดนโมโหวควันออกหูกับแม่เลขาชอบจัดแจงเก่งเป็นคุณสมบัติที่ดีแต่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวที่เขาไม่ได้สั่งแบบนี้เพราะฉันบอกว่าท่านรองขโมยหมูหวานออกไปจากโรงเรียนดาวนินเอ่ยเสียงชัดเจนอย่างไม่เกรงกลัวอำนาจเปรนุกาก็เช่นกันโชคดีที่เลขาสาวเข้าใจหัวอ,อกคนเป็นแม่ฉันมีบัตรรับนักเรียนจะเรียกว่าขโมยได้เหรอคนที่เธอให้รับลูกไว้ใจได้มากแค่ไหนถึงยอมให้หมูหวานกลับกับคนแปลกหน้าก็คุณหลอกป้าสีว่าเป็นสามีฉันก็เคยเป็นจริงๆนี่ ดนยกยิ้มมุมปากกับสถานะนั้นเพียงคิดความหอมหวานจากเรือนร่างบอบางก็ผุดขึ้นในมโนสำนึกแม้จะทำงานเป็นแม่บ้านแต่เธอตัวหอมมากเหลือเกินไม่อยากคิดว่าหากเปลืองผ้าหมดจะหอมฟุ้งสะแค่ไหนแม่แม่จ๋าใช่ไหมหมูหวานอยาก,ก่อบมบนยางแม่มายย่าน,น่อยหมูหวานนั่นเสียงหมูหวานนี่คุณทำอะไรโลกฉันดาวนินร้องโวยวายเสียงดังลัน่นจนดนต้องดึงสมาร์ทโฟนออกห่างฉันไม่ใช่โจรน,นะแต่คุณทำตัวเหมือนโจร ถ้ากรอดแค้นอะไรก็มาลงที่ฉันจะทำร้ายมู่หวนันทำไมหอโลกจะตรงไหนไม่โลกดาวนินร้องไห้สะอึกสะอื้นราวน้ำตาสั่งได้อ่อนไหวมากกับเรื่องลูกจนดนอึ้งงนันโอเคโอเคฉันอยู่ใต้เตกพาร์ตเมนต์อนของเธอรอเปิดประตูจริงเหรอคุณมาม่วนมาส่งจริงใช่ไหมฉันไม่ใช่คนชอบหลอกลวงเหมือนเธอนะดาวนินบทที่ห้าขโมยลูกไปแม่จ๋มามหวน ดาวนินโผเข้ากอดลูกน้อยทันทีที่เปิดประตูและเห็นว่าอยู่ในการจับจูงของคนใจร้ายเธอรีบดึงร่างเล็กออกมากอดเอาไว้แน่นราวกับกลัวว่าจะถูกขโมยแก้วตาดวงใจไปอีกหยาดน้ําตาไหลพรากๆอย่างกลั้นไม่อยู่เป็นยังไงบ้างคุณลุงใจร้ายทําอะไรหนูหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะกล่าวหากันมั่วๆแบบนั้นไม่ได้คนถูกตั้งฉายาว่าคุณลุงใจร้ายรีบทักท้วงมองหญิงสาวด้วยสายตาคุณก็แล้วคุณทําอะไรโูกฉชนหรือเปล่า ดาวนินถามมองคนตัวสูงด้วยสายตาหวาดระแวงทม<ำ>คุณทำอะไรร่างบอบบางลุกขึ้นทันทีพลางดันลูกเล็กไว้ไปด้านหลังตัวเองท่าทางหวงลูกอย่างกับงูจงอางหวงไข่โดนหัวเราะเบาๆก่อนจะเบี่ยงกายเดินเข้าไปภายในอาพาร์ตเมนต์คับแคบอย่างกับรูหนูทว่าทุกอย่างกลับถูกจัดโซนไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นโซนทําครัวโซนนั่งเล่นของลูกมีม่านกั้นเตียงนอนเอาไว้ดังนั้นเขาจึงมองไม่เห็นนี่คุณจะทํามาไร้นะ ดาวนินจูมือหมูหวานเข้ามาถามเขาแต่สายตายังมองอย่างไม่ไว้ใจกูนั่งพักหน่อยไม่ได้หรือไงวันนี้ฉันพาเจ้าหมูไปไหนตอนไหนตั้งหลายที่เหนื่อยด้วยน้ำสแก้วไม่มีละ่ะดนตั้งใจกวนประสาทดาวนินพลังยักคิ้วหลิวตาให้ดาวนินถอนหายใจเฮือกใหญ่ใบหน้าเรียวสวยดูทุกข์ร้อนคุณอย่ามากวนประสาทกันได้ไหมคะบอกแล้วว่าอย่าพาลงกับเด็กงั้นลงกับเธอได้ใช่ไหมชายหนุ่มเอ่ยเสียงพร่าแววตาลุ่มลึกจนคนมองต้องหลบต,ตามองเพียงพื้น ดนกระตุกยิ้มเมื่อเห็นใบหน้าซีดเซียวนั้นดาวนินสวมเสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นเก่าๆแต่ดูสะอาดและแน่นอนว่ามีกลิ่นหอมฟุ้งออกมาจากกายเธอเสมอเรือนผมตรงยาวที่ถูกปล่อยสยายและทัดหูเอาไว้เสริมให้เธอดูอ่อนวัยราวกับวันวานหญิงสาวถอนหายใจเฮือกใหญ่หมดแรงจะต่อล้อต่อเถียงกับผู้ชายนิสัยไม่ดีเธอจึงเดินไปรินน้ำเย็นมาวางไวใ้ให้เขาแล้วหันมาสนใจหมูหวานแทน เธอนั่งขัดสมาธิบนพื้นพรมแล้วให้ลูกสาวตัวน้อยนั่งบนเก้าอี้เด็กตรงหน้าพลางมองสำรวจร่างกายหมูหวานหนูไปไหนมาบ้างเล่าให้แม่จ๋าฟังหน่อยแม่พยายามคุมน้ำเสียงให้เย็นลงแล้วแต่ยังฉายชัดถึงความกระวนกระวายใจอยู่ดีหมูหวานมองหน้าแม่สลับกับชายหนุ่มที่ส่งยิ้มร่ามาให้ราวกับใจดีเสเต็มประดาจนดาวนินทะลึงตาใส่เขากวนประสาทจนเธอควันออกหูถ้าลูกฉันมีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียวฉันฆ่าคุณแน่แล้วถ้าทำดีละ่ะ ฉันควรได้รางวัลเป็นอะไรคนอย่างคุณทําได้แต่ความเลวเท่านั้นล่ะหุยดูท่าดาวนินจะโกรธจริงโดนคลี่ยิ้มแย่ก่อนตัดสินใจเงียบปากไม่งั้นมีดปอกผลไม้ที่วางอยู่บนโต๊ะคงได้เสียบเข้าที่พุงแน่ซึ่งเขาจะตายตอนนี้ไม่ได้ต้องแก้แค้นเธอให้สาสมซสก่อนว่าไงหมูหวานยังนินจะพาไปหาหมอมาคะ่ะหนูได้ฉีดยาด้วยแต่ไม่เจ็บเลยขาน้าหนูไปหาหมอที่นี่ได้ไหมคะ ดาวนินกรอกตาไม่รู้จะงุนงงกับเรื่องไหนก่อนดีนี่เขาไม่ได้พาหมูหวานไปตกระกรรมลำบากที่ไหนกลั่นแกล้งให้เธอจัดดอกไม้เป็นชั่วโมงแต่กลับพาหมูหวานไปหาหมอแทนนั่นหมายถึงว่าเขาจ่ายค่ารักษาให้ด้วยแล้วทำไมไปเรียกท่านรองแบบนั้นแม่จ๋าบอกให้เรียกท่านรองไงก็นันยาบอกให้หนูเลี้ยงตุงดินจ๋านี่นาะจริงไหมคะดุนยินจ๋าหมูหวานหันไปหาพยานจริงที่สุดเลยค่ะหมูหวาน ดาวนินฟังคำค้าขาจากเขาแล้วก็ทำหน้าปูเลียนดูเสแสร้งที่สุดเท่าที่เธอเคยพบเจอมาเขาสั่งห้ามเธอเรียกชื่อเล่นแต่กลับให้หมูหวานเรียกหมายความว่ายังไงกันแล้วนี่หายป่วยแล้วเหรอหน้าตาสดใสเชียวหายแล้วค่ะไปนั่งกินขนมมาด้วยจะซื้อดินฉาสียังดินจะซื้อให้หมูหวานเด็กน้อยจอเก่งเล่าจนหมดเปลือกง,งั้นเหรอแล้วหนูแฮปปี้เหรอ คนเป็นแม่ฟังเราก็ระบายลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่จะว่าโล่งอกก็ใช่จะว่าระแวงมากกว่าเดิมก็จริงดนต้องมีแผนการอะไรอยู่ในใจแน่ถึงได้ทำดีกับหมูหวานในเธอฉันไม่ได้เป็นคนใจยักใจมานะจะได้หลอกเด็กไปฆ่าหมกป่ามานโนเกินไปหรือเปล่าดนว่าพลางกระดกน้ำเย็นจนหมดแก้วแม้ไม่ใช่น้ำแร่แต่รสชาติมันกลับอร่อยเมื่อได้ดื่มพลางมองหน้าดาวนินใครจะไปรู้ล่ะคะเราเธอก็เลิกจ้างป้าคนนั้นได้แล้วไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่แถมยังเห็นแก่งเงิน แค่ฉันให้เงินไปก็เชื่อสนิทว่าเป็นสามีเธอแล้วดนนึกโมโหเพราะเป็นห่วงคุณภาพชีวิตของเจ้าหมูทุกคนทำงานประจำกันหมดไม่มีใครว่างให้จ้างอีกอย่างถึงภาษีจะขึ้นค่าแรงแต่ก็ยังถูกเมื่อเทียบกับสาวๆที่รับจ้างทั่วไปอยู่ดีดาวนินอ้อมแอมบอกเหตุผลก่อนจะถอนหายใจยาวเหตุการณ์ที่ภาษีทิ้งงานทั้งที่หมูหวานป่วยเธอคงต้องพิจารณาใหม่ป้านั่นไม่มารับหมูหวานให้เธอเพราะมัวแต่เล่นไพ่ฉันต้องจ่ายหนักมากเกะถึงยอมมารับหมูหวานด้วยกัน คุณทำแบบนั้นทำไมเออโดนอับจนคำพูดเขาตอบตัวเองไม่ได้เช่นกันว่าทำแบบนั้นทำไมที่จริงควรจะแกล้งใช้งานเธอจนปล่อยให้ลูกป่วยไปสิเขาต้องสนด้วยเหรออคุณคงอยากเล่นกับใจฉันให้ต้องทุกขร้อนกระวนกระวายอยู่ไม่เป็นสุขใช่ไหมดาวนินถามเสียงเครือภายในดวงตามีน้ำเอ่อคลอใช่ความทุกข์ของเธอเป็นสิ่งที่หอมหวานสำหรับฉัน โดนเอ่ยคล้อยโกรธแค้นแต่แววตาของเขาดูซุกซนมากกว่าจะฉายแววเคืองแค้นอย่างที่ควรจะเป็นถ้าวันนี้คุณพอใจเราก็กลับไปเถคะยังไงก็ขอบคุณที่ช่วยพาหมูหวานไปหาหมอบทประโยชน์ก็เศษหัวฉันทิ้งเลยนะคุณต่างหากที่เคยเศษหัวฉันทิ้งทั้งทั้งที่ฉันดาวนินชะงักคำพูดฉันอะไรฉันฉันเถอะผ่านมานานจนจำไม่ได้แล้วคุณเองก็ควรลืมลืมมันไปถ้าคิดว่าอยากทำให้ชีวิตฉันตกต่ำคุณก็ได้เห็นกับตาตัวเองแล้วนี่ ว่าฉันไม่มีแม้แต่บ้านจะอยู่ด้วยซ้ําหญิงสาวเอ่ยพลางรู้สึกสะท้อนสะท้านใจยิ่งหนักคําว่าบ้านที่เคยฝันหาสูญสลายไปพร้อมกับหัวใจของเธอชาตินี้เธอคงเป็นแค่คนไร้บ้านตลอดชีวิตต้องเช่าเขาอยู่มีเงินแค่พอกินใช้ไปวันๆโอเควันนี้พอแค่นี้แหละฉันได้กล้างเธอสมใจคงนอนหลับสนิท เมื่อวานตอนที่เธอวิ่งวุ่นตามหาหมูหวานมีฝนตกปรยปรยลงมายังผลให้เช้าวันนี้ดาวนินเป็นไข้ส่วนหมูหวานตื่นมาเล่นแต่เช้ามืดทว่าเมื่อทาบหลังมือบนหน้าผากก็พบว่าตัวรุมๆดาวนินโทรศัพท์รายงานกับเรนุกาเรียบร้อยจึงนอนกอดลูกพักผ่อนต่อกะว่าอีกเดี๋ยวจะฝืนลุกขึ้นมาต้มโจกร้อนๆและกินยากันแต่ยังไม่ทันได้หลับเรนุกาก็ต่อสายมาอีกหนเพื่อจะทําให้เธอหัวใจหนักอึ้งสวัสดีค่ะท่านรองต่อไปนี้เธอต้องโทรรายงานฉันก่อนโดยตรง เบอร์ก็มีแล้วนี่ในเมื่อกล้าขอก็ต้องกล้าโทรดนพ่นคําพูดร้ายกาาแต่เช้าวันนี้ฉันขออนุญาตลาง,งานหนึ่งวันนะคะฉันกับหมูหวานป่วยค่ะดาวนินเอ่ยเสียงแหบแห้งเธอป่วยชัดเจนจึงเสียงเปลี่ยนป่วยยังไงก็ต้องมาทํางานดนใช้เสียงเข้มคุณจะใจร้ายไปถึงไหนฉันน่ะทำงานไหวแต่หมูหวานยังไม่หายดีไปโรงเรียนก็แพร่เชื้อให้เพื่อนอีกคนป่วยแหวกกลับไปแต่น้ำเสียงแหบแห้งฟังดูแล้วตลกแทน งั้นก็พาหมูหวานมาพักผ่อนที่นี่ส่วนเธอนนะทำงานคุณยังไม่ผ่านโปรมีที่ไหนให้เธอลางานทำขนาดเนี้ยก็จริงอย่างที่เขาว่าดาวนินคิดดังนั้นก็พาลูกกินข้าวอาบน้ำแต่งตัวด้วยความไวแสงก่อนจะกระเตงกันมาทำงานพร้อมกระเป๋าเดินทางขนาดยี่สบนิ้วขณะยืนรายงานตัวกับเจ้านายหนุ่มเขาก็มองตะลึงงันจะไปเที่ยวที่ไหนมาเที่ยวบริรัค่ะหมูหวานตอบพลางส่งยิ้มแฉ่งเนื่องจากมีไข่เจ้าหมูจึงมีแผ่นแปะลดไข้บนศีสษะหน้าเอนดู ขออนุญาตของเยอะนิดนึงนะคะหมูหวานไม่สบายแกจะดื้อเป็นพิเศษต้องมีของเล่นล่อใจหลายอย่างค่ะและเมื่อโดนเห็นของเล่นที่ว่าก็อนาใจแทนเด็กจากที่ปรามาดว่าดาวนินตกต่ำเขาได้เห็นกับตาว่าหนูน้อยไม่มีของเล่นอะไรมีเพียงตุ๊กตาก,กับรถยนต์จิว๋วนอกนั้นเป็นเครื่องครัวของจริงลังกระดาษและที่พีกสุดคือแผ่นบับเบิ้ลไว้บีบเล่นดังปอกแปะอย่าดื้อย่าส่งเสียงดังนะหมูหวานเหนื่อยก็นอนพักตรงนี้แม่จะทำงานก่อน ดาวนินกล่อมลูกเสียงหวานจัดแจงให้นอนกินนมห่มผ้าเจ้าหมูหวานก็ว่าง่ายนอนเล่นอย่างสบายอารมณ์โดนผลักออกไปข้างนอกปล่อยให้ดาวนินทำความสะอาดห้องทำงานของเขาอย่างอิสระอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาต้องการดาวนินเพราะไม่อยากให้แม่บ้านคนอื่นเข้ามายุ่มย่ามอาจเป็นสายลับของผู้บริหารคนใดคนหนึ่งที่จ้องจะเลื้อยขาเก้าอี้ก็เป็นได้เขารู้จักดาวนินดีแม้เธอจะเคยโกหกหลอกลวงคบหาผู้ชายคนอื่นแต่ในเรื่องของการรับเงินสินบนเพื่อทำลายเขานั้นไม่มีแน่ แสงดาวครางปราบนฟ้าไกลฉันเฝ้าทาา